ในระบบ General Ledger เมนู จี แอล Data Entry ที่หน้าต่าง Prepayment การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment เพื่อเป็นการบันทึกรายการเตรียมเอกสาร ก่อนที่จะนำไปบันทึกรายการข้อมูลรายวันจริง ซึ่งรายการ Prepayment ที่บันทึกนี้จะไม่กระทบกับรายงานข้อมูลรายวัน และรายงานบัญชีแยกประเภท จนกว่าจะได้มีการอ้างอิง Prepayment ไปบันทึกรายการข้อมูลรายวันแล้วค่ะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment มีวิธีการบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้นะคะ ที่หน้าต่าง Prepayment นะคะ สามารถบันทึกข้อมูลได้ โดยเริ่มจากรหัสสมุดรายวัน สามารถคลิกลูกศรลงมานะคะ เพื่อทำการเลือกสมุดรายวันได้เลยค่ะ ว่าต้องการทำรายการสมุดรายวันเล่มไหนนะคะ จากนั้นในช่องเลขที่เอกสาร สามารถคลิกที่รูปคน running เพื่อให้โปรแกรม running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะ กรณีที่มีเลขที่อ้างอิง สามารถระบุลงไปได้เลยค่ะ ว่าเลขที่อ้างอิงที่ใช้นั้นคือเลขที่อะไรนะคะ ในส่วนของวันที่เอกสารโปรแกรมจะแสดงให้เป็นวันที่ปฏิทินปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ หากมีการคีย์วันที่ย้อนหลังหรือคีย์ล่วงหน้า ก็สามารถระบุวันที่ลงไปได้เลยเช่นกันค่ะ ในส่วนของวันที่อ้างอิงนะคะ ก็สามารถระบุวันที่ลงไปได้เลยเช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของคำอธิบายรายการนะคะ สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ว่าทำรายการ Prepayment เนื่องจากสาเหตุอะไรนะคะ ก็สามารถอธิบายรายการลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะในส่วนของคำอธิบายภาษาอังกฤษนะคะ หากต้องการเรียกดูรายงานหรือพิมพ์แบบฟอร์มออกมาเป็นภาษาอังกฤษ ก็สามารถระบุข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของรหัสบัญชีเดบิตเครดิตต่างๆนะคะ สามารถเลือกระบุรหัสบัญชีลงไปเองได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อทำการระบุรายละเอียดของรหัสบัญชีเดบิตเครดิตรวมถึงยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถระบุในส่วนของแผนกได้นะคะ และรหัส job ลงไปได้อีกด้วยค่ะ เพื่อสะดวกในการเลือกดูรายงานแยกแต่ละแผนกแยกแต่ละ job นะคะ และสำหรับข้อดีของหน้าต่าง Prepayment นั้นนะคะ จะใช้ในการบันทึกรายการเตรียมจ่าย ซึ่งจะเป็นการออกเช็คก่อนที่จะมีการอ้างอิงข้อมูล ไปลงบันทึกบัญชีที่รายการรายวันค่ะ ซึ่งถัดมาก็คือจะเป็นแท็บ Prepay ซี คิว นะคะ ก็คือเตรียมเช็คจ่ายนั่นเองค่ะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Prepay ซี คิว ได้ จากนั้นก็ทำการเลือกสมุดเงินฝากได้เลยค่ะ ว่าต้องการเตรียมจ่ายโดยตัดจากสมุดเงินฝากบัญชีเล่มไหนนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเลือกขึ้นมา จากนั้นก็สามารถระบุเลขที่เช็คค่ะ รวมถึงวันที่บนเช็คด้วยนะคะ และในส่วนของยอดเงินด้วยเช่นกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อระบุรายละเอียดของ Detail และ Prepay ซี คิว เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment นะคะ สามารถอ้างอิงจากรหัสรูปแบบได้ โดยสามารถคลิกลูกศรลงมาที่ช่องรหัสรูปแบบนะคะ และทำการดับเบิลคลิกเลือกรูปแบบที่ต้องการ หรือรูปแบบที่เคยใช้อยู่บ่อยๆนะคะทำการดับเบิลคลิกขึ้นมา และจะสังเกตเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดต่างๆ พื้นฐานขึ้นมาให้อัตโนมัติ ตามเทมเพลตหรือรูปแบบที่เราได้กำหนดเอาไว้แล้วนะคะ จากนั้นก็แค่หยอดตัวเลขในส่วนของเดบิตเครดิตและทำการระบุ running เลขที่เอกสารได้เลยตามปกติค่ะ ซึ่งจะสะดวกและรวดเร็วในการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment ค่ะ หลังจากที่ทำการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment ไปแล้วนะคะ ในส่วนของผลต่อการบันทึกข้อมูลยังไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยในส่วนนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อมีการอ้างอิงมาบันทึกรายการที่หน้าต่างรายการรายวันค่ะ และนี่คือตัวอย่างการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่าง Prepayment ในระบบ General Ledger ค่ะ